เหมยได้กลิ่นบุหรี่ก็เริ่มแบบชำเลืองละให้พอให้เขารู้ตัวแล้วว่าเราไม่ค่อยโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำเป็นแบบไอ เอาแบบพอวันต่อมาใช่ไหมคะเหมยก็นั่งทำกับข้าวอยู่ใกล้ๆระเบียงเขาชะเง้อมาอย่างเงี้ย เอาหน้าเข้ามาเลยเหมยก็เลยถามเขาว่ามีอะไรหรือเปล่าคะเอาหัวไปอย่างเงี้ยยังไวไวมากตัวดำดำดำแบบดำอะตัวดำตัวใหญ่มือจับบุหรี่ถอดเสื้อด้วยความที่ว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วห้องเรามีแต่ผู้หญิงค่ะเราก็เลยไปเจอกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยเขาก็ถามเป็นยังไงเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย ก็มันจะมีห้องข้างๆอะค่ะแบบเขาชอบดูดบุหรี่แล้วเหมือนก็ตากผ้าไว้ข้างหลังห้อง ก็กลัวกลิ่นบุหรี่มันจะโดนเสื้อผ้ามีผู้ชายคนหนึ่งอะวันนั้นทำกับข้าวเขาชะโงกหน้าเข้ามาเลยนะคะ ห้องไหนคะเหมยก็เลยบอกว่าห้อง206ค่ะเขาเลยไปเปิดคอมว่างนะคะคุณเหมยแบบตาฝาดหรือเปล่าคะ ตาไม่ฝาดค่ะคุณตุ๊กก็เลยถือกุญแจห้องพาเหมยไปเปิดห้องนั้นทุกคนว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยคุณตุ๊กบอกว่ายังไม่เคยมีใครมาพัก